8 ข้อดีที่คุณควรตื่นตั้งแต่ตี 4:30 1. คุณจะได้เวลาเงียบสงบที่ได้อยู่กับตัวเอง เพราะมันจะไม่มีอะไรที่มารบกวนคุณเลยครับ เพราะคนอื่นยังไม่ตื่น จะไม่มีเสียงรถรา เสียงสุนัข เสียงเด็กหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ คุณจะได้อยู่กับตัวเองแบบสงบสงบได้ทำสมาธิกับตัวเองครับ 2. คุณจะมีเวลามากกว่าคนอื่น ถ้าสมมติคนอื่นตื่นกันตอน 6:30 นนะครับ คุณตื่นตี 4:30 นั่นหมายความว่าคุณมีเวลามากกว่าคนอื่นนั่น 2 ชั่วโมง 14 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 728 ชั่วโมงใน 1 ปีนะครับ มันก็เทียบเท่ากับ 30 วันเลยที่คุณมีเวลามากกว่าคนอื่นครับ 3. นี่คือเคล็ดลับที่คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่บนโลกเขาทำครับ คนประสบความสำเร็จเขาตื่นตั้งแต่เช้าครับ แล้วเขาก็เอาเวลาเหล่านั้นที่มันเพิ่มมากขึ้นมาใช้ประโยชน์ทำสิ่งที่มันมีประโยชน์กับชีวิตตัวเองครับ 4. มันช่วยลดอาการผัดวันประกันพรุ่งของตัวคุณเองครับ ถ้าคุณตัดสินใจคุณบอกคุณจะตื่นและคุณตื่นได้นั่นแหละครับ มันคือการตัดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งออกไปนั่นเองครับ 5. คุณจะได้ฝึกวินัยและมีเวลามาออกกำลังกายครับ การที่คุณตื่นเช้าทุกวันสม่ำเสมอทำอะไรที่มันยากกว่าคนอื่นครับ คุณสามารถเอาเวลานั้นมาทำสิ่งที่ดีกับตัวเองได้ เช่นการออกกำลังกายนั่นเองครับ 6. มันมีโอกาสมากๆเลยครับ ที่คุณจะทำในสิ่งที่คุณควรทำ ทำงานที่สำคัญได้เสร็จมากกว่าคนอื่นครับ และมากไปกว่านั้นมันจะเสร็จตั้งแต่เช้าเลยด้วยครับ นอกจากเวลาที่คุณได้เพิ่มขึ้นมาแล้ว เวลานั้นมันยังเป็นเวลาที่สงบเงียบด้วยครับ คุณก็มีไอเดีย มีความคิดต่างๆ มีเวลาเพิ่มมากขึ้น ทำสิ่งที่สำคัญให้เสร็จ 7. มันคือวิธีการที่ฝึกฝนจิตใจได้เป็นอย่างดีเลยครับ คุณฝึกตื่นเช้า คุณทำอะไรที่คนอื่นไม่อยากจะทำ นั่นแหละครับ มันคือการค่อยๆ ฝึกให้ตัวคุณรับมือในสิ่งที่ยาก ฝึกในการทำสิ่งที่ท้าทาย และคุณก็มีโอกาสที่จะเก่งประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นครับ 8. มันคือการสร้างโมเมนตัม สร้างผลลัพธ์ คุณสำเร็จแต่เช้า มันก็มีโอกาสมากๆครับ ที่วันทั้งวันของคุณจะทำอะไรได้สำเร็จตามมานะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนตัมในการลงมือทำมันสำคัญมากๆเลยและนี่ก็คือข้อดีว่าทำไมคุณควรที่จะตื่นตั้งแต่ตี 4:30 ครับ เอาจริงๆนะครับ ผมเจอบทความนี้เขาบอกตี 4:30 ก็จริงครับ แต่เอาเป็นว่าคุณตื่นเช้ากว่าเดิม คุณตื่นตี 5ก็ได้ครับ ตี 5:30 ก็ได้ อย่างน้อยให้มันเร็วกว่าเดิม เร็วกว่าคนอื่นก็ยังดีครับ เพื่อคุณจะได้เวลามาให้กับตัวเองทำสิ่งที่สำคัญในชีวิตให้สำเร็จตั้งแต่เช้าครับ เพียงเท่านี้รับรองว่ามันจะดีกับชีวิตของคุณแน่นอน ทั้งความคิดร่างกายและก็จิตใจ แถมยังได้ผลงานได้ผลลัพธ์อีกด้วยครับ ถ้าใครชอบก็เอาสิ่งนี้ไปใช้แชร์ออกไปกับคนที่คุณรักนะครับ กดหัวใจกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยครับ บ๊ายบายครับ ผม Toey Chanin ครับ